นันทินีตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามอนันดีถามอนันต์ว่าเขามีความสุขหรือไม่ที่จีกากำลังไปเดทอนันต์บอกว่าใช่และจีกาจะได้รับความรักแต่เขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องของพวกเขาอยู่เขาเคยทำผิดพลาดหลายครั้งและเธอจะอยู่กับเขาเสมอหรือไม่อนันดีให้สัญญากับเขาว่าเธอจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอเขาบอกว่าเขาอยากจะเดินหน้าต่อไปและทำให้การเดินทางของพวกเขาสวยงามเธอบอกว่าเธอก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกันแต่เธอไม่อยากรีบร้อนเขาตอบตกลงและถามเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณเธอบอกเธอไม่ได้เป็นคนดูแลเรื่องงบประมาณเขาจะต้องไปคุยกับจิกาต่อมาอานันต์มาถามจิกาเกี่ยวกับงบประมาณการอัปเดตทางเทคนิคจิกาบอกพวกเขาไม่ได้วางแผนเอาไว้และให้อนันต์ยื่นใบเสนอราคามาอนันต์บอกจิกาว่าจิกาดูไม่มีความสุขที่จะได้ไปเดทจิกาบอกเขาไม่คิดว่าเขาพร้อมที่จะออกเดทอนันต์ถามว่าเขายังรักอนันดีอยู่หรือไม่จิกาปฏิเสธบอกว่าเป็นเพราะปัญหาต่างๆรวมถึงอดีตของเขาทำให้เขากับอนันดีเดินหน้าต่อไปและอนันต์ก็ควรจะลืมอดีตไปเช่นกันเพราะมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะทำได้เพื่อให้อนันดีมีความสุขอนันต์บอกเขาจะเชื่อคำพูดของจิกาถามว่าทำไมจิกาถึงกลัวที่จะไปเดทในเมื่อยังโสดอยู่จิกาบอกเขากลัวที่จะจริงจังอนันต์บอกทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยทางด้านวรุณบอกอนันดีว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะจัดงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองความสำเร็จของพวกเขามันยังเป็นวันสตรีสากลอีกด้วยเธอบอกเธอสังเกตมาตลอดถามว่าเขามีความรู้สึกกับไพรวีหรือไม่วรุณบอกเขาไม่รู้มันไม่ได้ช่วยอะไรอนันดีบอกคนเราจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการถ้ามีความพยายามวรุณบอกเขาพยายามแล้วอนันดีบอกว่าเขาจะต้องพยายามให้มากขึ้นและเธอจะจัดการเรื่องงานปาร์ตี้เองต่อมาอนันดีชวนอนันต์ไปกินอาหารกลางวันวรุณบอกพวกพนักงานว่าพวกเขามีฐานลูกค้าที่ก้าวกระโดดอย่างมากและให้ทุกคนมาร่วมงานปาร์ตี้ที่อนันดีจะจัดขึ้นพนักงานหญิงคนหนึ่งบอกว่าชารินีกำลังจะมั่นในเร็วๆนี้อนันดีแสดงความยินดีกับชารินีชารินีบอกเธอเจอผู้ชายคนนั้นในแอปหาคู่พวกเขาชอบพอกันจึงตัดสินใจจะแต่งงานกันอนันดีบอกจิกาว่าการออกเดทของเขาจะต้องราบรื่นคืนนั้นจิกาออกเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้านกาแฟหญิงคนนั้นบอกเธอกำลังหาสามีไม่ใช่แค่แฟนและเธอได้อธิบายชัดเจนแล้วอนันดีกับอนันต์มาที่นั่นด้วยอนันดีบอกเธอหวังว่าจิกาจะพาคู่เดทไปยังสถานที่ ดีๆอนันต์บอกเธอกำลังจะบอกว่าเขาเคยพาไปที่ที่แย่อย่างนั้นหรือเธอบอกเขาเคยทำให้เธอประทับใจเมื่อสิบห้าปีก่อนตอนนี้พวกเขาไม่ควรจะรีบร้อนเขาก็ประชดว่าถ้ามีรางวัลสำหรับความอดทนเขาคงจะได้รับรางวัลระดับชาติแล้วจากนั้นทั้งสองเห็นจีกากับผู้หญิงที่มาเดทด้วยอนันดีบอกผู้หญิงคนนั้นสวยเธอหวังว่าจีกาจะลงเอยกับผู้หญิงคนนี้อนันต์ปฏิเสธและท้าพนันกับอนันดีโดยคนที่แพ้จะต้องทำตามความปรารถนาของอีกฝ่ายจำนวนสามข้อต่อมาหญิงคนนั้นลุกเดินจากไปจิกาหันมาเห็นอนันต์กับอนันดีจึงถามพวกเขาว่ามาทำอะไรที่นี่อนันต์บอกพวกเขามาดื่มกาแฟและแกล้งถามจิกาว่าเขาได้พบกับผู้หญิงคนนั้นอีกเมื่อไหร่ จิกาบอกไม่มีวันและเขาคิดว่ามันไม่น่าจะได้ผลนันทินีตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่อนันต์เหน็บแนมอนันดีว่าเขาไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือวิตกกังวลเพราะพวกเขาย้อนกลับมาจุดที่เริ่มต้นอีกครั้งอนันดีบอกให้เขาอย่าทำให้เธออารมณ์เสียอนันต์ขอโทษบอกว่าเธอจะต้องทำตามความปรารถนาของเขาโดยการกินเค้กกับเขาเธอปฏิเสธบอกให้เขากลับบ้านเพราะมันดึกแล้วอนันต์บอกมันไม่ยุติธรรมเธอจะต้องกินเค้กกับเขาในวันพรุ่งนี้ต่อมาจิกากลับมาที่บ้านปิงกูถามจิกาว่าเดทเป็นอย่างไรบ้างจิกาบอกหญิงคนนั้นบ้าและคิดจะวางแผนครอบครัวกับเขาปิงกูบอกให้เขาไม่ต้องกังวลเพราะยังมีผู้หญิงอีกหลายคนอนันดีโทรถามจิกาว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธผู้หญิงคนนั้นจิกาบอกผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่สเปคของเขาเธอถามว่าสเปคของเขาเป็นอย่างไรแต่จิกาก็บ่ายเบี่ยงและวางสายไปวันต่อมาจิกาขอบคุณอนันดีที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองและเป็นคนดีขึ้นเธอบอกว่าพวกเขาเดินหน้าต่อไปแล้วเขาควรจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งเหมือนที่เธอทำจิกาบอกเขากำลังพยายามอยู่ถามว่าหลังเลิกงานพวกเขาจะไปกินอะไรกันดีอนันดีปฏิเสธบอกวันนี้เธอมีงานจะต้องทำอีกมากเธอจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอในฐานะเพื่อนและเพื่อนร่วมงานทางด้านอนันต์บอกดียาไปออฟฟิศกับเขาแต่ดียาบอกเธอจะไปเองไพรวีบอกดียาว่าเธอก็รู้ว่าอนันต์จะต้องผ่านอะไรมามากมายไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา ที่จะยอมรับอดีตมันผ่านมาสองปีแล้วแต่ดียาก็ยังโกรธอยู่ถ้าดียาช่วยอนันต์ไม่ได้ก็อย่าได้ทำร้ายเขาไปมากกว่านี้วรุณโทรบอกอนันต์ว่าวันนี้เขาจะไม่ไปที่ออฟฟิศพวกเขาจะพบกันในตอนเย็นอนันดีบอกอนันต์ว่าพวกเขาจะต้องโน้มน้าวไพรวีให้ไปร่วมปาร์ตี้อนันต์เอาเค้กมาให้เธอและกินเค้กกับเธออย่างโรแมนติกจีกามาตามอนันต์ให้ไปคุยด้วยอนันต์ถามจีกาว่าเขาจะไปร่วมงานปาร์ตี้กับใครเพราะอนันดีจะไปกับเขาจีกาบอกให้เขาอย่าได้ตั้งความหวังสูงเพราะเขารู้จักอนันดีและเธอจะไม่ทิ้งงานไปต่อมาอนันต์บอกให้อนันดีเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้เธอบอกเธอยังทำงานไม่เสร็จอนันต์บอกพวกเขาต้องไปเฉลิมฉลองความสำเร็จกับคนอื่นๆอนันดีบอกเธอจะทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเขาบอกให้เธอทำตามความปรารถนาข้อที่สองของเขาเธอยอมตอบตกลงบอกให้เขาโน้มน้าวให้ไพรวีมาร่วมงานปาร์ตี้เพราะไพรวีสมควรได้รับโอกาสและไม่ควรลงโทษตัวเองดียาได้ยินพวกพนักงานคุยกันเกี่ยวกับงานปาร์ตี้จึงถามราจู ราจูบอกเขาจะไม่ไปร่วมงานเพราะเขาจะกลับบ้านและใช้เวลาอยู่กับลูกสาวของเขาดียานึกถึงตัวเธอเองบอกว่ามีใครบางคนชอบงานปาร์ตี้แต่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะมีความสุขหรือไม่ราจูบอกว่าการได้อยู่กับครอบครัวนั้นถือเป็นความสุขต่อมาอนันต์ขอให้ไพรวีไปร่วมงานปาร์ตี้ไพรวีบอกเธอมีงานสำคัญที่จะต้องทำอนันต์บอกให้แม่ไปในภายหลังและใช้เวลาร่วมกับพวกเขาเขาอยากเห็นเธอมีความสุขขอให้เธอเห็นแก่เขาหรืออนันต์ดีไพรวียอมตอบตกลงทำให้อนันต์ดีใจส่วนอนันดีได้รับเสื้อผ้าเป็นของขวัญจากอนันต์เธอก็มีความสุข นันทินีตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าต่อมาอนันต์กับไพรวีมาที่งานปาร์ตี้อนันต์บอกอนันดีว่าเขาโน้มน้าวแม่ของเขาสำเร็จและเขาต้องการจะให้อนันดีเติมเต็มความปรารถนาข้อสุดท้ายของเขาอนันดีถามว่ามันคืออะไรอนันต์บอกเขาต้องการจูบจากนั้นเขามาใกล้เธอแต่วรุณเข้ามาคุยกับอนันดีถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่อนันดีบอกทุกอย่างเรียบร้อยดีวรุณถามอนันต์ว่าเกิดอะไรขึ้นอนันต์บอกไม่มีอะไรและพาอนันดีเดินจากไป วรุณเห็นไพรวีจึงจับมือเธอขอให้เธอฟังเขาไพรวีไม่พอใจบอกให้วรุณระวังพฤติกรรมเธอไม่ได้สนใจเขาวรุณบอกพวกเขาสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้และเธอสามารถแบ่งปันความเศร้าโศกของเธอได้ไพรวีบอกเธอไม่อยากแบ่งปันอะไรทั้งนั้นวรุณถามว่าทำไมเธอถึงลงโทษตัวเองเธอควรจะให้อภัยและลืมมันไปเธอก็บอกว่าการให้อภัยและลืมมันไปเป็นเรื่องยากมากเมื่อคนคนนั้นทำผิดต่อเธอเธอรู้สึกผิดที่เธอปกปิดความผิดของเมหุนเธอทำให้อนันต์ต้องเจ็บปวดมากวรุณบอกอนันต์กำลังก้าวต่อไปในชีวิตเธอก็ควรจะทำแบบเดียวกันนั้นจิกามาที่งานปาร์ตี้กับผู้หญิงชื่อสุปริยาอนันต์ดีเห็นจึงบอกอนันต์ว่าเขาแพ้พนันเธอแล้วดังนั้นเธอจึงไม่จำเป็นต้องทำตามความปรารถนาของเขาอนันต์บอกเธอต้องทำไม่อย่างนั้นเขาจะบอกทุกคนว่าเธอไม่รักษาสัญญาจิกาแนะนำสุปริยาให้อนันต์กับอนันดีรู้จักอนันต์เห็นดียาคุยกับผู้ชายคนหนึ่งก็ไม่พอใจและต่อว่าชายคนนั้นเขาบอกให้ดียาอย่าทำตัวแบบนี้และเธอจะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อเห็นแก่แม่ดียาต่อว่าอนันต์อนันต์บอกเขาแค่อยากปกป้องเธอเพราะเขาเป็นห่วงเธอดียาบอกให้อนันต์อยู่ให้ห่างจากผู้ชายคนนั้นต่อมาอนันต์เดินตามหาอนันดีวรุณบอกเขาว่าเขารู้ว่าอนันต์กับอนันดีมีความสัมพันธ์บางอย่างต่อกันอนันต์บอกมันไม่ใช่แบบนั้นวรุณบอกเขารู้ว่าอนันต์ได้ลงทุนเงินทั้งหมดของตัวเองกับบริษัทของอนันดีเขาภูมิใจในตัวอนันต์ที่อนันต์สามารถรับมือกับเรื่องในอดีตได้และอนันต์มอบอิสระในการทำตามความฝันให้อนันดีอนันดีได้ยินอนันต์คุยกับวรุณก็ไม่พอใจอนันต์เห็นอนันดีจึงบอกให้เธอให้โอกาสเขาอธิบายเธอบอกเธอประสบความสำเร็จด้วยตัวเองแต่เขากลับไม่พูดถึงเรื่องนี้เธอรู้ว่าที่วรุณมาลงทุนกับบริษัทของเธอเพราะเหตุผลอื่นอนันต์ขอให้เธอฟังเขาแต่เธอก็เดินหนีไปสุปริยาบอกจิกาว่าเธออยากรู้จักเขาให้มากกว่านี้จิกาบอกให้สุปริยากลับบ้านเพราะเขายังไม่พร้อมสำหรับการเดทนันทินีตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกผู้ชายกลุ่มหนึ่งมาจีบดียาทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและพยายามจะเดินหนีแต่ไม่สำเร็จเธอจึงโทรขอความช่วยเหลือจากอนันต์อนันต์บอกดียาว่าเขากำลังไปหาเธออนันดีเห็นอนันต์เดินจากไปก็คิดว่าเขาหนีเธอไปอีกครั้งผู้ชายกลุ่มนั้นลวนลามดียาอนันต์มาช่วยดียาและไล่ผู้ชายกลุ่มนั้นไป อนันดีคิดว่าเธอเริ่มจะเชื่อใจอนันต์แต่คงจะไม่ใช่วันนี้เขาคิดว่าตัวเธออ่อนแอและเขาไม่ควรจะหนีเธอไปเมื่อสองปีก่อนตอนนี้เขากลับมาแล้วแต่เขาทำให้ทุกคนต้องเจ็บปวดอีกครั้ง อนันต์พาดียากลับมาที่บ้านเขาขอบคุณที่เธอโทรขอความช่วยเหลือจากเขาและให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนอีกดียาบอกตอนที่เธอแท้งลูกเธอโทรหาเขาหลายครั้งแต่เขาก็ไม่รับสายและเขาทอดทิ้งทุกคนไปอนันต์ขอโทษบอกเขาเองก็รู้สึกผิดมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของเขาเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทุกคนด้านจีกาบอกปิงกูว่ามีเรื่องเลวร้ายบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างอนันต์กับอนันดีปิงกูถามจีกาว่าทำไมเขาถึงดูมีความสุขกับความเศร้าของอนันดีจีกาปฏิเสธปิงกูจึงบอกให้จีกาอย่าโกหกเพราะการมีความหวังไม่ใช่เรื่องผิดอะไรจิกาบอกว่าเขาแค่อยากเห็นอนันดีมีความสุขปิงกูบอกว่าจิกามีความสุขที่ได้รู้ว่าอนันต์มีปัญหากับอนันดีจิกาบอกเขาหวังว่าปัญหาของอนันดีจะได้รับการแก้ไข วันต่อมาไพรวีมาหาดียาที่ห้องดียากอดไพรวีและร้องไห้ไพรวีถามว่าเกิดอะไรขึ้นดียาบอกเธอรู้สึกผิดเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเองเธอรู้สึกว่าเธอไม่เป็นตัวเองไพรวีบอกดีแล้วที่ดียาคิดได้เพราะมันยังไม่สายเกินไปและดียาจะปลอดภัยเมื่ออยู่กับครอบครัวดียาบอกว่าอนันต์จะไม่ให้อภัยเธอเพราะเธอทำตัวหยาบคายกับเขามากเธอโทษว่าเป็นความผิดของเขาสำหรับเรื่องราวในอดีตเขาคงจะเกลียดเธอไพรวีปฏิเสธบอกอนันต์รักดียาเสมอให้ดียาไปคุยกับอนันต์ดียาบอกเธอเป็นลูกสาวที่แย่มากไพรวีบอกดียาเป็นความภาคภูมิใจของเธอเธอรักดียาเสมอและเธอมีความสุขมากที่ในที่สุดดียาได้ให้อภัยอนันต์ด้านอนันต์พยายามพูดกับอนันดีขอให้เธอฟังเขาอนันดีบอกเมื่อคืนเขาหนีเธอไปอนันต์ปฏิเสธบอกมีเรื่องฉุกเฉินบางอย่างเกี่ยวกับดียาอนันดีบอกให้อนันต์อย่าเอาดียาเข้ามาเกี่ยวเธอจะขอบคุณมากถ้าเขาให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เธอบ้างจีกาเห็นอนันดีร้องไห้จึงบอกเขาเป็นห่วงเธออนันดีบอกเธอไม่ได้เป็นอะไรจีกามอบผ้าเช็ดหน้าให้อนันดีอนันดีบอกเธอรู้สึกโดดเดี่ยวและเธอไม่มีใครให้แบ่งปันความรู้สึกด้วยเลยจีกาบอกว่าพวกเขาเติบโตมาด้วยกันเขาให้สัญญาว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมออนันดีขอบคุณเขาบอกว่าตอนนี้เธออยากอยู่คนเดียวสักพักจีกาตอบตกลงบอกให้อนันดีอย่าได้ร้องไห้ นันทินีตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดต่อมาอนันต์ขอให้อนันดีฟังเขาแต่เธอยังคงปฏิเสธเธอประกาศกับพนักงานทุกคนว่าอนันต์จะเป็นหัวหน้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอต้องการให้ทุกคนสนับสนุนเขาเหมือนที่สนับสนุนเธอจิกาได้ยินก็ตกใจถามเรื่องนี้กับอนันต์อนันต์บอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเขากับอนันดีจิกาบอกเขามีสิทธิ์ที่จะรู้ทำไมอนันดีถึงลาออกจากบริษัทและมอบตำแหน่งให้อนันต์อนันต์เตือนว่าตัวเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถไล่จิกาออกได้พนักงานคนหนึ่งบอกดียาว่าอนันดีลาออกแล้วและอนันต์จะได้เป็นหัวหน้าคนใหม่ดียารู้สึกแปลกใจบอกมันฟังดูไม่มีเหตุผลเธอบอกราจูว่ากำลังมีวิกฤตใหม่ในออฟฟิศราจูบอกเขารู้แต่เขาก็ยังคงต้องทำงานต่อไปดียาถามว่าเขายังยิ้มได้อย่างไรราจูบอกทุกอย่างจะต้องกลับมาเป็นปกติ ดียาคิดว่าราจูเป็นคนคิดบวกเธอจะต้องหยุดสั่นคลอนอดีตของตัวเองต่อมาอนันต์มาที่บ้านของอนันดีแต่ไม่พบเธอจึงโทรถามไพรวีไพรวีบอกอนันดีไม่ได้มาหาเธอถามว่าเกิดอะไรขึ้นอนันต์ถามว่าอนันดีจะไปไหนเวลาโกรธไพรวีถามว่าทำไมอนันดีถึงโกรธอนันต์บอกเรื่องมันยาวเขาจะต้องตามหาอนันดีให้พบจากนั้นอนันต์โทรถามดียาดียาบอกเธอภูมิใจในตัวเขามากแต่เขาก็ทำร้ายอนันดีอีกแล้วอนันต์ถามว่าอนันดีจะไปที่ไหนเวลาโกรธดียาบอกไม่รู้และอนันดีไม่เคยโกรธอนันต์โทรถามจีกาจีกาบอกเขาก็ไม่รู้อนันต์คิดว่าเขาอาจจะได้เบาะแสจากห้องทำงานของเธอจีกาโทรถามวรุณว่าอนันดีลาออกแล้วและมอบตำแหน่งให้อนันต์วรุณบอกมันเป็นความจริงและเงินลงทุนหลักของอนันดีมาจากอนันต์จีกาถามวรุณว่าเขารู้จักอนันต์ได้อย่างไรวรุณบอกเขาเคยทำงานกับอนันต์เกี่ยวกับแอปพลิเคชันตอนนั้นอนันดีกำลังมองหาบริษัทมาร่วมทุนจึงทำให้พวกเขามาร่วมทุนกับเธอจิกาบอกมันไม่ถูกต้องวรุณบอกว่าอนันต์ไม่ได้สนใจที่จะเป็นเจ้าของบริษัทแต่เขาแค่อยากจะช่วยอนันดีบางทีเธออาจจะรู้เรื่องนี้จึงให้อนันต์มารับช่วงต่อและข่าวนี้ไม่ควรจะรั่วไหลออกไปเขาจะไปที่ออฟฟิศพวกเขาจะหาทางออกด้วยกันฝ่ายจิกาก็หวังให้อนันดีกลับมาเพราะพนักงานและออฟฟิศต้องการเธอ ดียาโทรบอกไพรวีว่าอนันต์ทำเรื่องวุ่นวายอีกแล้วเขาจะเป็นหัวหน้าของบริษัทไพรวีบอกเธอจะอธิษฐานให้อนันต์ดียาขอให้ไพรวีช่วยจัดการอนันต์ต่อมาอนันต์พบอนันดีอนันดีบอกธุรกิจนี้เป็นความสุขเพียงอย่างเดียวของเธอเธอรู้สึกว่าเธอได้รับสิ่งเหล่านี้มาจากการทำงานหนักแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ความช่วยเหลือของเขาอนันต์ปฏิเสธบอกมันเป็นการวางแผนทางการเงินอย่างชาญฉลาดต่างหากเขาเห็นศักยภาพของเธอเขาก็ได้รับผลตอบแทนมากขึ้นอนันดีบอกเขาทำลายศักดิ์ศรีของเธอทำให้เธอรู้สึกโง่มากอนันต์บอกเขาจะขายหุ้นทั้งหมดให้เธอถ้าเธอต้องการอนันดีบอกเธอจะซื้อมันด้วยการทำงานหนักของตัวเองแต่เธอยังคงไม่พอใจเขามากอนันต์บอกเขาไม่สามารถจัดการธุรกิจนี้ได้เพียงลำพังถามว่าเธอจะกลับมาหรือไม่อนันดีตอบตกลงบอกตอนนี้เธอรู้สึกเปราะบางมากเขาใช้เวลาถึงสองปีกว่าจะกลับมาเป็นปกติแต่เขาก็ยังมีกำแพงอยู่รอบตัวเขาโกหกเธอและทำลายความไว้วางใจของเธอเธอไม่รู้ว่าจะเชื่อใจเขาได้อีกหรือไม่และตอนนี้เธอไม่แน่ใจเกี่ยวกับพวกเขาอนันต์บอกว่าเขาปิดบังเธอหลายอย่างแต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเธอและขอให้เธอกลับมาอนันดีจูบอนันต์บอกว่าเธอได้ทำตามความปรารถนาข้อสุดท้ายของเขาแล้วดังนั้นจากนี้ไปการเดิมพันทุกอย่างระหว่างพวกเขาถือเป็นโมฆะทั้งสองต่างก็ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า